สกอร์เอ็กเพรส มาดูลาลีกากันก่อนนะคะ บาเลนเซียเจอกับบาร์เซโลนาค่ะ ก็เล่นกันในบ้านบาเลนเซียนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่นำไปก่อนค่ะ จังหวะนี้ปิเก้เนี่ยโหม่งสกัดมาเข้าทางของบาเนก้า
บาเนก้า
จัดการยิงเข้าไป แหมดู และหลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นจุดโทษของบาร์เซโลนาค่ะ และเมสซี่ก็ได้ยิงสวยมาก
อุ้ย
ตะข่ายจะขาด <laughs> ตีเสมอไปหนึ่งหนึ่งนะคะ และเป็นประตูที่สามสิบสี่ของเมสซี่ในลาลีกานะคะ
แทบไม่ต้องพุ่งอะไรกันเลย
ดูสิ
โอ้โห
โหสอบพุ่งถูกทางก็รับไม่ได้เหอะ <laughs> เออ นะ แล้วก็มาในครึ่งหลังเกมสวนกลับของ
โอ้โห
อืม
บาร์ซ่าเกือบได้ตรงนี้
ใช่บาซ่านะ
ปีย่าก็ย้ายแน่แล้วดูแล้ว
หลุดเสาไปนิดเดียวเออดูท่าทางเนาะ แล้วก็บาเลนเซียเนี่ยน่าจะได้ประตูขึ้นนำเหมือนกันนะคะ เป็นโซราโดยิงด้วยขวาแต่ว่าก็ ยังติดเซฟของ บาลเดสนะ
โอ้โห
ก็จบเกมเสมอกันไปหนึ่งหนึ่งแบ่งแต้มกันไปนะคะ แต่ว่าบาร์เซโลนาก็ยังนำเป็นจ่าฝูงต่อไป
นี่ไงมันปัดมาโดนขาอีกครับ ก็อีกคู่หนึ่งครับ